นั่งเร็วลูกนั่งเร็ว
นั่งนั่งลงนั่งลง
เหนื่อย สวัสดีค่ะ อุ้มนะคะช่องทีพีค่ะแต่ว่าก็วันนี้เขาอุ้มมาตื่นเต้นมาก เพราะว่าน้องชูการ์เนี่ยได้งานครั้งแรกนั่นเองค่ะ ใครที่ยังไม่รู้จักน้องชูการ์เนี่ยสามารถดูคลิปเก่าของอุ้มก่อนได้ค่ะ ที่มีแนะนำเจ้าตัวน้องนี้ไปเนี่ย เดี๋ยววันนี้ก็จะมาเปิดเบื้องหลังให้ดูนะคะ ระหว่างการที่ถ่ายงานของชูการ์แล้วก็อุ้มนั่นเอง เนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยน้องซนมากกัดทุกอย่างที่ขวางหน้า คนรู้ใช่ไหมอุ้มต่อเล็บปลอมก็คือน้องกัดแบบกัดจริงจังมาก วันนี้ก็เลยจะมาดูว่าแบบมันจะวุ่นวายแค่ไหนนะคะ วันนี้เนี่ยอุ้มจะเป็นเหมือนตัวประกอบในหลักของการถ่ายงานวันนี้เนี่ยก็จะเป็นชูการ์นั่นเองเนาะ ฉะนั้นอุ้มเนี่ยก็จะผมมาแบบกระติดนึงนะคะ เพราะว่าไม่ใช่แบบตัวหลักมันจะเป็นเหมือนตัวประกอบค่ะ คือได้เห็นในวันแรกที่มาที่ถ่ายให้ดูเนี่ยน้องก็คือยังแบบมีความนิ่งๆไม่ค่อยสำรวจเท่าไหร่ แต่ตอนนี้คือซนไม่ไหวแล้วค่ะทุกคนซนมาก ก็เดี๋ยววันนี้นะคะอุ้มจะแต่งหน้าก่อนแป๊บนึงเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวอุ้มจะถ่ายรูปกับชูการ์ด้วย แต่ว่าด้วยความที่วันนี้เนี่ยเรามาเป็นเหมือนตัวประกอบเนี่ย จะแต่งหน้าแบบอ่อนๆสดใสดูเป็นธรรมชาตินั่นเองค่ะ แต่งเสร็จหมดแล้วนะคะ เหลือปากกับแก้ม เราก็จะทาแก้มนะคะ ด้วย สีชมพู อันนี้มันจะมาในความแบบหวานๆนั่นเอง ผมก็คือจะปัดขึ้น เดี๋ยวต่อมาเนี่ยเราก็จะลงลิปนั่นเองค่ะ ก็คือทุกคนจะเห็นในกล้องแบบปากซีดมากเลยใช่ไหม จะมาทาปากกันหน่อยให้มันดูแบบมีความมีสีสันนะคะ วันนี้นะคะลิปที่อุ้มจะใช้ในก็คือตัวนี้เลยเป็น Vassaline Lip Care Tube นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นลิปสามัญประจำตัวอุ้มเลยค่ะ เพราะว่าใช้บ่อยมาก อันนี้คือเป็นสี Rosy Tint Lip Balm ค่ะ สีมันสวยมากสมมติให้ดูข้างหลังนะคะนี่เขาจะบอกว่าหัวมันใช้ง่ายมาก คือหัวมันจะเป็นประมาณนี้ ชึบ สีมันจะประมาณนี้นะคะ อันนี้คือจะเป็นสีชมพูอ่อนนะคะ ดูแบบทาแล้วสุขภาพดีดูไม่ป่วยนี่เห็นปะ จะเป็นแพ็กเกจใหม่นะคะนี่ ก็คือเป็นแบบบีบทาจบไม่เลอะมือเลยนะคะ คือง่ายมากสะดวกมากๆ แค่ตัวเดียวเลย นี่เราก็จะมาทากันค่ะ เป็นสีชมพูอ่อนนะอย่างที่ทุกคนเห็นกัน แล้วก็นี้เนี่ยคือทาเสร็จแล้วเนี่ยปากก็จะนุ่มชุ่มชื้นขึ้นตั้ง2เท่าเนี่ยทุกคน ลดอาการแห้งแตกด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คือปกติเราใส่แมสใช่ไหมแล้วเวลาเราทาลิปเนี่ยลิปมันก็จะเลอะแมสถูกไหมแต่ว่าตัวนี้เนี่ยไม่เลอะนั่นเองนี่อุ้มไปเอาแมสมาแล้วนะคะ เป็นแมสสีขาวเลย ใส่ไปแล้วเนี่ยมันก็จะแบบไม่เลอะแมสนะคะ ไม่ติดแมสนั่นเองเนี่ยอันนี้คือจะบอกว่าแมสใกล้ปากมากนะคะ นี่ส่วนตัวคือชอบตัวนี้มากคือว่าอุ้มมาใช้สักพักแล้วนะคะ คือจริงๆหลอดมันจะบุบกว่านี้ แต่ว่านี่คือไปจัดส่งให้มันบวมหน่อยคือใช้มาสักพักแล้วแล้วแบบดีมากคือปากชุ่มชื้นขึ้นเยอะมากเลยทุกคนนี่อันนี้เราก็พูดมาสักพักแล้วเดี๋ยวมาให้ดูแมสกันดีกว่าค่ะนี่ ชึบ นี่ก็คือแบบไม่มีความเลอะเลย แนะนำเลยนะคะ ใครที่แบบอยากจะใช้เนี่ยคืออันนี้สามารถใช้ได้ทุกเพศทุกวัยด้วย แล้วราคาน่ารักอีกราคาแค่ 99 บาทเท่านั้นค่ะ แบบถูกและดีนะคะ คุณภาพก็เลิศทุกคนต้องไปตามแล้วนะ ซึ่งตอนนี้นะคะอุ้มก็พร้อมเรียบร้อยแล้วเนอะเดี๋ยวเราก็จะไปข้างล่างกันดีกว่าค่ะ ไปดูว่าเจ้าน้องชูการ์เนี่ยจะซนแค่ไหนนะคะ วันนี้เราจะถ่ายรอดกันหรือเปล่าเราใช้เวลากี่ชั่วโมงนั่นเอง ตอนนี้อุ้มก็ขึ้นมาข้างบนเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็คือพาเจ้าตัวชูการ์ขึ้นมานะคะ ทุกคนเห็นตรงนี้อาจจะยังนิ่งๆอยู่ แต่ว่าถ้าปล่อยลงพื้นแล้วเนี่ยน้องก็จะซนมากค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะจับไว้ก่อนนะคะเอาน้องเพิ่งตื่นก็เลยจะมีความแบบเบลอๆนิดนึงอาจจะต้องรอสักพักนะคะ ถึงจะแบบตื่นอย่างเต็มตัว จะหลับกลางอากาศละ
ชูการ์
เอามันง่วงอะเนาะแบบเห็นหลายคนนะคะเมนว่าแบบอยากให้ถ่ายคลิปกับชูการ์อีกนะคะ ก็เลยคือเอาน้องมาถ่ายงานแต่ว่าสภาพเหมือนจะหลับ แล้วหลับกลางอากาศหนึ่ง ชูการ์ชูการ์ ชูการ์ ชูการ์ ไม่ไหวแล้วปล่อยหนูไปนอน นี่เราจะเอาน้องไว้บนเก้าอี้นะคะนี่ชึบ กลัวตัวสั่น ตัวสั่นแล้ว กลัวเหรอ
ชูการ์
ชูการ์ แล้วเราก็จะมาเริ่มถ่ายกันนะคะ ซึ่งฉากแรกเนี่ยก็จะไม่มีอุ้มนะคะ คือจะมีแค่น้อง แต่ว่าอุ้มก็จะเป็นคนถ่ายรูปให้น้องนั่นเองค่ะ อันนี้คือเราก็เตรียมฉากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือแค่เอาน้องนั่งเฉยๆ ซึ่งจะทำได้ไหมก็อีกเรื่องน้องอาจจะหลับกลางทางก็ได้ระหว่างที่ถ่าย เอาว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มถ่ายกันดีกว่าค่ะ ก่อนที่น้องจะหลับกลางทางนะคะ อันนี้ก็เป็นฉากนะคะ ก็คืออันนี้ก็คือเตรียมไว้แล้ว คือทางแบรนด์เนี่ยเขาก็จะมีบีฟไว้ให้เนอะว่าต้องการจะให้ถ่ายอะไรยังไงบ้างในมันก็จะมีอาหารก็ตั้งไว้ข้างๆเนอะแล้วก็เดี๋ยวเอาน้องเนี่ยมานั่งแทนที่อุ้มที่นั่งอยู่ตอนนี้ค่ะ อันนี้คือเริ่มสดละ เริ่มตะกุยหาอะไรกินละ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ก็นั่งลงก่อน นั่งลง นั่งลง นั่งเร็วลูกนั่ง ซนมาก นั่งเร็ว หรือเราอาจจะต้องรอให้น้องเล่นกันสักพัก รอให้แบตหมดแล้วค่อยดึงน้องมานั่ง กินไม่ได้ยูก้ามันกินไม่ได้ โอ้ย นั่งลง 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 นั่งก่อน นั่ง นั่ง ค่อยๆขยับออกมาเรื่อยๆ นั่งได้ไหม นั่งให้กันได้เปล่า ชูก้า ชูก้า ลงไปนอนแล้ว คือต้องมีกลิ่นอาหารไหมน้องอากาศพรมเพราะพรมของอุ้มมันจะมีความเป็นแบบขนๆอย่างนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะลองหาอะไรมาปูนะคะ ทำ ชูก้า ชูก้า มืออะไรเฮ้ย ได้ตั้งรูปหนึ่งเว้ยได้รูปหนึ่งนะคะ หลังจากที่เราพยายามกันมาเกือบ30 นาที ก็คืออากาศอีก ก็คือได้มารูปหนึ่งนะคะเราก็จะนั่งดูก่อนว่าเราได้มั่งละมีอันนี้อันนึงแล้วว่า ไม่ตรงกลาง ก็คือไม่ตรงกลางเลย เป็นข้อคิดว่าไม่ต้องรับงานกับสัตว์เลี้ยงแล้ว หรือถ้าจะรับกับตัวอื่นที่ไม่ใช่ตัวนี้ <laughs> เดี๋ยวอาจจะต้องฝึกน้องก่อนสักพักหนึ่ง นี่ก็คือ ซนมากแล้วแบบว่าเราเหลืออีกประมาณ 2-3 ฉากที่เราต้องถ่ายคู่กับน้องด้วยนะคะอาจจะลองพยายามอาจจะต้องเล่นกับน้องก่อนสักพักหนึ่งให้แบบว่าเริ่มพลังงานหมด เราถึงจะน้องแบบนั่งเฉยๆได้นะคะ
เออ
นั่งลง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 
เออ เออ
นั่ง
เนี่ย
นั่งลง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 นั่ง
เฮ้ยแต่ก็พอได้ปะ
ได้อยู่ นี่หลังจากที่เราพยายามกันมานานนะคะจะลุงบอกว่าให้เอาถ้วยอาหารมาแล้วให้แบบว่าเคาะเรียกว่าแบบเอ้ยเหมือนมีอาหารอะไรอย่างงี้ซึ่งเราก็ได้เยอะอยู่อ่ะ นี้ รูปนี้ ก็ได้อยู่ทุกคนแต่ว่าเป็นท่าเดิมแบบว่าไม่ได้ขยับอะไรมากนะคะ ประมาณนี้เหนื่อย นี่เราก็พอได้รูปบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวฉากต่อไปเนี่ยเราก็จะทางที่อุ้มถ่ายกับเจ้าตัวน้องชูก้านั่นเองนะคะ ซึ่งจะต้องไปเปลี่ยนเสื้อก่อนนะคะ เพื่อเป็นชุดสีน้ำตาลนะคะ ให้เข้ากับธีมงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าอุ้มจะใส่ชุดไหนผมก็ยังไม่ได้เลือกเหมือนกันค่ะ ก็นะคะอุ้มก็ไปเปลี่ยนชุดมาเรียบร้อยนะคะ เป็นชุดสีน้ำตาลนี่ แล้วก็เป็นกระโปรงสีชมพูนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะนั่งถ่ายกันเนาะก็เลยข้างล่างไม่เปลี่ยนละกัน นี่ก็คือใส่แค่ครึ่งบนนะคะ ตอนนี้นะคะอุ้มก็ให้แบบว่าชูก้าแบบไปเดินเล่นก่อนแป๊บหนึ่งเนาะสำรวจห้องเพราะว่าปกติน้องจะไม่ได้ขึ้นมาห้องอุ้มนะคะ แล้วก็พร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะเอาน้องไปถ่ายรูปกันต่อดีกว่า ก็ฉากต่อไปนะคะก็จะเป็นฉากฟรีสไตล์นั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะถ่ายคู่กับเจ้าตัวน้องนะคะ แต่ว่าอันนี้คือเพิ่งกินข้าวเสร็จเพราะฉะนั้นก็จะง่วงมากๆนะคะตาก็คือแบบ ไม่ไหวแล้วง่วงมาก เพราะฉะนั้นฉากนี้เราต้องรีบถ่าย ไม่ไหวแล้วง่วง <laughs> ก็คือง่วงมากๆแล้วนะคะก็จะถ่ายแค่อีกแป๊บหนึ่งจริงๆเราควรจะถ่ายฉากนี้ก่อนแล้วค่อยถ่ายฉากกินข้าวเพราะจะได้ไปนอนแล้วว่าเรียงลำดับผิดค่ะ อ่ะนี่เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะคะ ว่าเราจะได้รูปออกมาประมาณไหนบ้างค่ะ ก็คือแบบง่วงไม่ไหวแล้วต้องการจะลงเดี๋ยวนี้นี่
ชูก้า
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
ต้องการนอนด่วน
ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้ที่ถ่ายไปหนูก็คิดว่าน่าจะพอมีรูปที่ใช้ได้อยู่นะคะ เพราะว่าก็คือเซตสุดท้ายก็คือตั้งใจถ่ายมากแบบถ่ายเร็วที่สุดเพราะว่าปล่อยหนูไปนอนปล่อยหนูไปนอนได้หนึ่งนะคะ ซึ่งเราก็จะถ่ายกันแค่นี้แหละแล้วก็พาน้องไปนอนเพราะว่าถ้าปล่อยลงพื้นปุ๊บน่าจะนอนเลยทันทีนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ยาวนานมากเลยหน้าน้องชูการ์เนี่ยก็คือง่วงมากเลยนะคะต่อปากของอุ้มเนี่ยยังสดใสอยู่เลยเพราะ Vassaline Lip หลอดเดียวเลยค่ะ ชุ่มชื้นสดใสยาวนานจริงๆค่ะ เดี๋ยวรอดูภาพจริงที่อุ้มลงตอนที่ลงหน้า IG ค่ะ นี่เอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ค่ะ ส่วนคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นอะไรอีกน้องจะมาอีกหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องรอดูกันนะคะแล้ววันนี้ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย